จะเป็นคนที่มีฟันข้างหน้าค่ะค่อนข้างเหมือนฟันหนูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคนฟันเยอะมีความเปลี่ยนแปลงเยอะเลยค่ะมีคนทักว่าฟันสวยขึ้นนะกระชับขึ้นแล้วก็หน้าจากที่เป็นคนหน้ากลมอะค่ะก็จะหน้าเรียวขึ้นอะไรเงี้ยค่ะใช่เป็นข้อดีมากๆเลย สวัสดีค่ะชื่ออรญาวันเพ็ญค่ะมาจากฝั่งธนค่ะก็จะไกลนิดนึง อ๋อรู้จักจากเพื่อนค่ะมีเพื่อนมาทำหลายคนเลยแล้วก็บอกว่าที่นี่ดีค่ะบริการดีแล้วก็คุณหมอที่นี่น่ารักมากๆเลยค่ะวันแรกที่มาจำได้เลยว่าคุณหมอน่ารักมากคุณหมอแบบว่าให้ข้อมูลว่าเรากังวลเรื่องอะไรแล้วก็แนะนำว่าเราต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือวันแรกมาคืออบอุ่นมากพี่ๆพนักงานต้อนรับดีมากรวมทั้งคุณหมอก็ให้ข้อมูลค่อนข้างดีก่อนที่เราจะตัดสินใจก็เลยเลือกที่นี่ค่ะจะเป็นคนที่มีฟันข้างหน้าค่ะค่อนข้างเหมือนฟันหนูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคนฟันเยอะอาจจะคุณหมอก็แนะนำว่าให้เราถอนฟันออกสักประมาณ4ซี่อะไรเงี้ยค่ะจะทำให้หน้าดูเรียวเล็กขึ้นแล้วก็ทำให้ฟันเนี่ยกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะมีความเปลี่ยนแปลงเยอะเลยค่ะมีคนทักว่าฟันสวยขึ้นนะกระชับขึ้นแล้วก็หน้าจากที่เป็นคนหน้ากลมอะค่ะก็จะหน้าเรียวขึ้นอะไรเงี้ยค่ะใช่เป็นข้อดีมากๆเลยตอนนี้ก็คืออีกประมาณเดือนหนึ่งก็ถอดได้แล้วค่ะคือคุณหมอดูแลดีมากๆตั้งแต่วันแรกเลยก็คืออยากทำอะไรหรือว่าอยากแก้ปัญหาตรงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็ให้คำแนะนำแล้วก็แก้ไขปัญหาตรงจุดนั้นได้ดีเลย ตอนแรกที่ได้โปรมาคือคุ้มมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นส่วนลดด้วยมีส่วนลดในการจัดฟันอื่นๆด้วยรวมทั้งขูดหินปูนหรือแม้กระทั่งถอนฟันนะคะก็จะมีส่วนลดให้ค่ะแล้วก็อันนี้คือจัดมาได้ประมาณ 2-3 ปีส่วนลดที่ได้มาบวกกับค่าจัดนะคะก็คือคุ้มมากๆเพราะว่าน่าจะครบตั้งแต่2ปีพอจัดปีที่3ก็คือไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย ดูรีวิวมาหลายที่เหมือนกันค่ะแล้วก็ บวกกับฟังมาจากเพื่อนๆแล้วก็คนที่เคยมาทำที่นี่ค่อนข้างที่จะไว้ใจรวมทั้งดูรีวิวคุณหมอแล้วก็ดูรีวิวDental Image มาหลายสาขาอยู่เหมือนกันนะคะดูแล้วน่าเชื่อถือมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเลือกที่นี่แล้วยิ่งมาแล้วก็ได้มาเจอคุณหมอที่ให้คำแนะนำดีพี่ๆให้คำแนะนำดีแล้วก็ต้อนรับเรามากๆก็ยิ่งทำให้แบบว่าเลือกที่นี่ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะไกลก็ยอมมาแรกๆก็ค่อนข้างเจ็บมากๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะชินแล้วพอทำไปเดือนที่3เดือนที่4อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเริ่มชินแล้วก็ไม่เจ็บแล้วแต่ว่าคุณหมอก็จะแนะนำดีว่าถ้าเจ็บจะให้ทำอะไรแล้วก็มี คำแนะนำอื่นๆที่ทำให้เราปฏิบัติตัวได้ดีขึ้นในการรักษาฟันเพื่อไม่ให้เหล็กหลุดหรือว่าไม่ให้หินปูนเกาะอะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับแรกๆเราไม่รู้ทริคในการแปรงฟันว่าคนจัดฟันต้องแปรงฟันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็แนะนำในการซื้อแปรงสีฟันหรือว่ายาสีฟันที่เกี่ยวกับคนจัดฟันโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันจะตรงจุดได้ดีสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะจัดฟันหรือว่าดูแลรักษาฟันนะคะก็แนะนำที่ Dental Image พญาไทนะคะที่เพราะที่นี่นะคะพี่ๆพนักงานดูแลดีมากนะคะแล้วก็คุณหมอทุกท่านเป็นกันเองมากๆเราสามารถสอบถามข้อมูลหรือว่าปรึกษาก่อนที่เราจะจัดฟันได้หรือเราสามารถเข้ามาปรึกษาก่อนได้ว่าเราจะทำแบบไหนหรือยังไงได้แล้วก็ที่นี่เขาให้บริการดีมากๆเลยค่ะประทับใจมากๆเลยแบบใครที่อยากจะมานะคะแนะนำว่าให้มาที่สาขา Dental Image พญาไทค่ะ